บรรยากาศเช้าๆเป็นไงก่อนไปทำงาน ข้างทางก่อนถึงที่ทำงานนะ อ่ะ สตาร์ทรถก่อน อืม ไป บรรยากาศ เย็นนิดนึงไม่มากเท่าไหร่ กำลังสบายครับ จากนี้ไปสองกิโลครึ่งก็ดู บรรยากาศข้างทางไป นี่ก็จะเข้า หน้าร้อน มันก็เข้าแล้วแต่ว่าอากาศมันก็ ยังเย็น บางวันก็เย็น พอตกกลางวันก็มัน ก็ยัง ความร้อนเข้ามาครับเริ่มร้อน เป็น กิจวัตรประจำวันครับ ขับรถไปทำงาน ทุกวันด้วยซาเล้ง เป็นคุณยาย คุณยายจะไปไหน อืม ทีเนี้ย อ๋อ คุณยาย ตุ้ย น้องยายโตครับ เช้าวันเสาร์ แวะบ้านน้องชายก่อน ดูมีอะไร น่าสนใจ เผื่อมีของกินนะเอาแวะดูก่อน แบบนี้อืม <laughs> ถึงแล้วที่ทำงาน
ไว้
สวัสดีพี่ใหญ่
กัดไม่ค่อยดีเลยนะ ที่เราพักยังไงที่คิวตรง
อืม เดี๋ยวมาดูดอกจานเนาะดอกจานสวยมากเลยที่ทำงานอยู่หน้าร้านครับเนี่ย ดอกจานโอ้เห็นไหม สวย สดใสเลยครับดอกจานสีออก แดงส้มๆเนาะ ไม่ถึงกับแดง มันออกส้มมากกว่า สวยมากครับ ดูครับไปดูใกล้ๆ การยามเช้า สวยมากครับ นี่เราต้องเก็บภาพ ต้องเก็บภาพไกลๆหน่อยเดี๋ยวดูไกลๆดูใกล้ไม่สวย ครับมามุมนี้ อ่าย้อนแสงว่ะ ย้อนย้อน เราเก็บภาพสวยๆนะ นี่ครับดอกจาน อยู่หน้าร้านพอดีสวย สดใสรับ บรรยากาศยามเช้า ส่องแสงแดด ยามเช้า สีส้มสดใส อยู่ตรงข้ามกับร้านพอดีเลย ร้านขายน้ำครับขาย น้ำดื่ม อืมก็ ทุกวันก็จะมา เดินทางมาประมาณสองกิโลครึ่ง ครับ ครับแล้วเจอกันครับเปิดร้านก่อนครับผมร้านขายน้ำ